อะไรวะเนี่ย แล้วที่นี่ไปเบิ่งหมู่ผมครับ บักวิทูลสาธิโทครับ ครับแมคโฮเนี่ยแมคโฮแมคโคเนี่ย ขุดอีหยังสักอย่างตาย เข้าใจไหม แล้วที่นี่ไปไล่เบิ่งของบักแดงของบักแดงอยู่โคราช มื้อนั่นน่ะ บักซักอยู่อุดรธานี พี่ศักดิ์จำทางที่เราไปโคราชได้ไหมที่ว่าจะไปชลบุรี แล้วก็เรานั่งกินข้าวอยู่ที่ลำตะคอง แล้ววกกลับมาตรงที่รถที่มันเกิดอุบัติเหตุผมไปสอบโรงเรียนนายจ่าทหารเรือได้ คาดไหม แล้วทีนี้ไปดูโค้งนี้นะครับโค้งเขาปัก มันน่าจะเป็นตรงไฟไหม้ ตรงไฟไหม้ แล้วทีนี้ดูดีนะครับ ไอ้คนบ้านผมชื่อว่าแดงทำงานอยู่ที่สหรุ่งเรือง ไอ้แดง ตาย อยู่ที่โคราช ไอ้โลหิต ไอ้ปุโรหิตที่ว่าอยู่สกลนครไม่ใช่ อยู่อุดรธานีหนองนาคำ ที่ผมจะมาหาไอ้ตายสกลนครไอ้ตายมันรู้แล้วว่าผมจะมาทำอะไร ใช่ไหมล่ะดูดีนะครับเรื่องนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะ คนสว่างจำผมได้ดีหรอก ไอ้คนนั้นอ่ะ ละคนนี้มันจำได้ดีหรอกมันตกใจใช่ไหมรู้จักไอ้ต่ายใช่ไหม ที่ญาติไปทำ คนหางานไปนอกจำได้ใช่ไหมโอเคนะโอเคนะ จำไว้นะครับ